คอร์สสุดท้ายละสามชั่วโมงสุดท้ายเราจะอยู่ด้วยกันขนมยังเหลืออีกสี่ชิ้นอาจารย์ก็ขี้เหนียวจัง <laughs> ยังไม่ได้ยกให้ใครสักคนหนึ่งเลยนะคะอาจารย์อยากจะแจกเหลือเกิน เดี๋ยวหาเรื่องแจกดีกว่านะอ่ะเอ่อ Word นะคะจริงๆแล้ว Word เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยแต่ว่า มันอาจจะจุกจิกจู้จี้นิดหน่อยถ้าเราจะทำอะไรให้มันเป็นแบบเป็นแผนนะคะเอ่อเราใช้ Word ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆนะคะตั้งแต่ทำหนังสือทำรายงานทำโบชัวทำทุกอย่างเลยนะคะปกติที่นี่ใช้ต้องใช้ Word ทำอะไรบ้างคะ
รายงานประชุม
รายงานการประชุมใช่ไหม
จดหมาย
จดหมาย
memo
เออ memo ทำ mail merge กันไหมคะอ๋อ
ไม่เคย
แหมก็ไม่ต้องสอนแล้วสินะเนี่ย
มันเหมือน Excel ไง mail
mail merge ทำเป็นไหมคะไม่ใช่ทุกคนที่ทำเป็นถูกไหม
ที่มัน
เอ่ออ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนคนที่ทำไม่เป็นนะอาจารย์ก็ยังไม่ตกงานนะโอเคไหม
ที่มันทำ
<laughs> อ่ะ ทีนี้เอ่อสไลด์ตรงนี้นะคะอาจจะอาจจะต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรต้อนรับ เอ อี ซี นะคะ อ่ะ เราจะเรียนอะไรกันบ้างก็เหมือนเดิมคำสั่งทั่วไปนะคะคำสั่งในเรื่องของการ list ทำ list นะคะทำหน้าเพจนะคะทำ ลายน้ำ background ของเอกสารนะคะทำ page setup นะคะตั้งค่าหน้ากระดาษหัวกระดาษท้ายกระดาษที่แตกต่างกัน ทำ comment track change เคยทำกันไหมคะ track change track change ทำกันไหม เคยทำไหมอ่าอาจารย์เจองานอาจารย์ละ <laughs> ยังทำไม่เป็น ทำ table of content ทำสารบัญเจนสารบัญเองทำไหมทำเป็นไหม อ่า <laughs> หลายงานละโอเคอ่ะ mail merge ทำเป็นอยู่แล้วอาจารย์ไม่ถามนะมีบางคนทำไม่เป็น นะคะอ่ะเรามาดูคำสั่งก่อนนะคะตัว ribbon ก็คือเหมือนเดิมนะคะตัว ribbon ก็คือคำสั่งที่จะ ประกอบไปด้วยคำสั่งการใช้งานต่างๆบนเมนูนะมีเหมือนกันหมดเลยทุก PowerPoint Excel แล้วก็ Microsoft Word นะคะจะมีเหมือนกันหมดทุกโปรแกรมเลยนะคะโดยที่ตรงนี้เขาเรียกว่าแท็บนะอาจารย์ย้อนให้นิดนึงนะคะแท็บแล้วส่วนตรงนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคำสั่งหรือกลุ่มนะคะแล้วตัวตรงนี้คือตัว command เองจริงๆเลยนะคะจริงๆอันนี้ต้องสอนก่อนนะเนี่ย อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้งานในรายละเอียดของแต่ละกลุ่มคำสั่งเนี่ยกดปุ่มตรงนี้มันก็จะขึ้นขึ้นหน้าต่างละเอียดขึ้นมาให้เรา จัดตกแต่งหน้าตาหรือใช้งานคำสั่งได้อย่างละเอียด อันนี้ใช้เป็นอยู่แล้วนะคะ นะ โอเคนะ ทุกคนโอเคนะคะ โอ้ นอกจากนี้นะคะใน Object พิเศษพิเศษ เวลาเรา insert หรือว่าคลิกที่ตัว Object นั้นๆเนี่ย บางทีมันจะมีแท็บคำสั่งพิเศษเกิดขึ้นมา เช่น เวลาเราสร้าง Table มันก็จะเกิด Table Tools เวลาเราใส่รูปมันก็จะเกิด Picture Tools ออกมา เพื่อที่ว่าเรากดแท็บตรงนั้นเข้าไปก็เข้าไปแต่งหน้านะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางเกาหลี <laughs> ใช้แท็บพิเศษนะคะ ขึ้นมาตกแต่ง นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย mini toolbar ก็คือเวลาเราไฮไลท์คำเนี่ย มันจะขึ้น mini toolbar ขึ้นมาให้เรา ไม่ต้องขึ้นไปถึง ribbon ข้างบนนะคะ แต่งหน้าตรงนี้ได้เลย เหมือนเอาแป้งพับมา touch up ระหว่างวันนะคะ และอีแปรงวิเศษของเราก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ปกติแปรงวิเศษมันก็จะอยู่ริมๆ ตรงนี้หน้า Home นะคะ ที่แท็บ Home แต่ว่าตัว mini toolbar ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรา ก็จะช่วยในเรื่องของการตกแต่ง text ต่างๆ Quick Access เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม คลิกขวานะ นอกจากนี้ นอกจากนี้สมมุติว่าทำได้ทุกโปรแกรมเหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเรารำคาญอี ribbon เนี้ย ไม่อยาก ไม่อยากเห็นทำไงคะ เก็บพับเก็บ <laughs> พับเก็บทำไงคะ ถ้าไม่อยากเห็น ribbon ทำไงคะ ไม่ขวาแล้ว double click ซ่อนหายไปเลย อยากเจอมันใหม่ double click กลับมานะคะ ปกติเนี่ยถ้าซ่อนเวลาเราจะใช้งานเนี่ย เราคลิกไปเฉยๆเนี่ย เราก็เลือกเลือกเลือกใช่ไหมคะ พอเวลาเราไม่ใช้มันก็หายไปเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากจะ fix ให้มันกลับมาแบบถาวร เราก็ double click มันก็จะกลับมาแบบถาวรนะคะ อ่า ปกติทุกวันเราใช้อะไรคะ เหมือนเดิม Word Option เหมือน PowerPoint Option เลยนะคะ ในเรื่องของ Author ก็คือผู้ ผู้เขียน ผู้พิมพ์ ผู้สร้างเอกสารนะคะ ในเรื่องของการฝังฟอนต์ลงในไฟล์อยู่ที่เดียวกันเลยนะคะ ก็คือ มาที่ตรงนี้นะคะ ไอ้กลมๆเนี่ย กลมๆตรงนี้ แล้วลงมาที่ตัว อ๋อ นี่มันอยู่ใน PowerPoint นะคะ อาจารย์ต้องเปิด Word ให้ดูก่อน อ่าเปิด Word ขึ้นมานะคะ มาที่กลมๆนะคะ มาที่ Word Option นะอันตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อของเจ้าของเอกสารหรือผู้ create เอกสารนะคะ ตัว Display จะแสดงผลยังไงนะคะ ตัว Save ก็คือฝังฟอนต์ลงในไฟล์นะคะ ก็ถ้าเราใช้ฟอนต์พิเศษ เช่นไทยสารบรรณหรือฟอนต์ที่เราไปก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตที่มันสวยๆ งามๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอยากจะให้เครื่องเพื่อนที่ไม่สามารถเปิดได้ เปิดแล้วไม่เด้งนะก็ฝังฟอนต์ไปในไฟล์ อย่างข้อเสียคือไฟล์จะใหญ่นะคะ ต้องระวังนิดนึง Advanced ก็คือเราก็ดูเลยว่าในเรื่องของ Edit เนี่ย อย่างเช่นเวลาก็เวลาทำพิมพ์เนี่ยจะเกิดมีอะไรขึ้นเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอย่างเช่น cut and copy อย่างเงี้ยนะคะ เวลาเรา paste ใน same document เนี่ย default คืออะไร จะ keep source format หรือจะเป็นแค่ text only หรือจะ use destination format อันนี้คือเป็น default ที่เราจะเซตได้แล้วแต่ความชอบใจ อย่างปกติเนี่ยอาจารย์ชอบแบบ text only ก็จะเซตว่าเป็น text only เวลา paste อะจะได้ไม่ต้องมาคลิกขวาแล้ว text only นึกออกปะก็คือแต่ว่าบางคนเขาแบบอยาก copy format มาด้วย เขาก็บอกว่าโอเค keep source format ไว้ อันนี้เป็น default คือก็คือแล้วแต่เราจะเซตนะคะอ่าฮะแล้วก็อย่างตัว customize อันนี้ก็คือ customize ตัว quick access menu นะคะเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่จะเซตก่อนจะใช้งานคือเซตที่เดียวเท่านั้นแหละที่ไฟล์นะคะ เราก็จะใช้ได้ไปตลอด อันแรกเลยที่เราจะใช้นะคะ พอเราพิมพ์เมื่อกี้เราบอกว่าเราเจอ text แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคำสั่งต่อไปที่เราจะใช้กันเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ bullet number ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พวก paragraph ต่างๆ font size นะคะ ก็จะอยู่อยู่ตรงนี้ที่เราจะใช้กันเป็นประจำทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สไตล์ ปกติทุกคนใช้สไตล์กันไหมคะ เป็นคนมีสไตล์กันไหมคะ <laughs> ตัวสไตล์นี่สำคัญมากนะ <laughs> สำคัญอย่างไร เดี๋ยวมันจะสำคัญตรงที่เราจะไป gen สารบัญ แล้วก็จำได้ไหมคะ ตัวธีม ธีมที่อาจารย์สอนไว้ตั้งแต่ตอน PowerPoint เพื่อให้เกิดความเป็น Unity ขององค์กร ความเป็น Professional ขององค์กร เอกสารต้องมีแบบแผนต้องเหมือนกันหมด ถูกไหมคะ หัวกระดาษท้ายกระดาษลักษณะฟอนต์ตัวใหญ่ตัวเล็ก heading หนึ่ง heading สองเนี่ย หัวเรื่องที่หนึ่ง หัวเรื่องที่สองเนี่ยต้องฟอนต์เดียวกัน ขนาดต้องเหมือนกันในทุกๆรายงาน ถามว่าต้องมานั่งเซตทุกๆรายงานไหม น่าเบื่อใช่ไหมเราเซตทีเดียวแล้วเซตเป็น template ขององค์กร แล้วแจกจ่ายให้ทุกคนใช้ ง่าย เวลาคนใช้ก็พิมพ์แล้วก็ใช้สไตล์คลิกเอานะคะ เดี๋ยวเอ่อไม่แน่ใจว่างานทำ template ของ Power เอ่อของ Word เนี่ยก็จะเป็นคุณโอภาสอีกหรือเปล่า รู้สึกจะเก่งคอมสุดนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวเราดูเรามานั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อสักพักเนี่ยเรามานั่งลองดูกันว่าเวลาจะทำ template ของเอกสาร Word เนี่ยที่สำคัญสำหรับองค์กรหรือแต่ละโปรเจกต์หรืออะไรเงี้ยต้องเซตอะไรบ้างนะคะ นอกเหนือจากนี้ตัว paragraph นะคะเหมือนกับ PowerPoint เมื่อวานเลยนะคะตัว line space คือหมายถึงระยะห่างระหว่างบรรทัดส่วน before กับ after คือระยะห่างระหว่าง paragraph จะย่อย่นอะไรตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยก็คือตรงเนี้ยถ้าเป็น paragraph ตรงเนี้ยจะเป็น line spacing นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตรงเนี้ยมันจะมี add space before paragraph นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัว before กับ after เขาจะใช้หน่วยเป็น point อย่างที่อาจารย์บอกว่า point หนึ่งเนี่ยมันก็จะประมาณถ้าวัดเอาจริงๆคือหนึ่งส่วนเจ็ดสิบสองนิ้วนะคะก็แต่จริงๆก็ไม่ต้องสนใจก็ดูเป็นตัวเลขละกะกะอันไหนเท่าอันไหนสวยก็เอาอันนั้นอะนะคะ นอกเหนือจากนี้คุณเคยเห็นอีเครื่องหมายพายนี้ไหมคะเคยกดไหม
เคย เคย
ใช้งานกับมันแล้วมีความสุขไหมคะ
ไม่
<laughs> ทำไมนะคะ
ไม่มันลกมันลก
จริงๆถ้าเป็น Advanced User ใช้แล้วจะมีความสุขนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเราจะเห็นสิ่งที่เขาซ่อนไว้ในเอกสารทั้งหมดเลยจะรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มี space ที่ที่โกงอยู่ตรงนี้เป็น text ที่ไม่เหมือนกันตรงนี้มีสีซ่อนอยู่ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่มี enter อยู่เป็น shift enter หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตัวสไตล์ตรงไหนที่มันแปลกๆไปเนี่ยให้มากดกดตัวพายตัวเนี้ยตัวพายซึ่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตัวพายเนี่ยซึ่งอยู่ตรงเนี้ยดูจะเห็นทั้งหมดเลยอย่างเช่นอาจารย์ลองกดดูนะคะเอกสารนี้เป็นเอกสารเปล่าๆไม่มีอะไร prompt อยู่ที่ตรงนี้พายอยู่ที่ตรงนี้หมายถึงว่าเนี่ยคือหนึ่ง enter สมมุติว่าถ้าอาจารย์กด space bar สามที หนึ่ง สอง สาม คุณจะเห็นจุดสามจุดตรงนี้เกิดขึ้นว่ามี space bar สามอันถ้าอาจารย์เอาพายหายไป คุณเห็นอะไรไหมคุณไม่รู้เลยว่าเอกสารนี้มีอะไรอยู่ในนี้ถูกไหมแล้วสมมุติว่าถ้าอาจารย์บอกว่าโอเค อาจารย์กดพายแล้วอาจารย์เหมือนแบบ กดเอ่อ enter แล้วก็พิมพ์อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กด enter ถ้าเป็นคน ธรรมดาแปลความหมายได้ว่าอาจจะมี enter อยู่ข้างบนหรือเขาอาจจะใช้ paragraph ในการ before after paragraph หนาๆก็ได้คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กดไอ้ปุ่มนั้นเนี่ยเขาจะเดาไม่ถูกเวลาจัดสไตล์ถูกไหมคะเอ่อว่าเอ๊ะนี่เขาเว้นด้วยบรรทัดหรือเขาเว้นด้วย paragraph ฟังก์ชันกันแน่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราในฐานะคนที่ทำไฟล์ต่อยังไงดีฉันจะกด enter ทำไมมันไม่เท่ากับข้างบนช่องว่างไม่เท่ากับข้างบนเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการดูว่าเอ่อทำงานอยู่ที่ตรงไหนและ มีอะไรหรือสไตล์อะไรซ่อนไว้อยู่ในนั้นบ้างนะคะ อ่ะ ต่อไปแปรงวิเศษของเรานะคะอันนี้ไม่ต้องพูดมากใช้ได้เหมือนกันก็คือเราอยากจะ copy style ไปไว้ที่ไหนเราก็ใช้แปรงวิเศษของเรานะคะ copy ใช้ใช้เป็นแล้วใช่ไหมคะนะโอเค นอกเหนือจากนี้ปกติการทำงานในปัจจุบันของเราก็จะทำการ insert picture hyperlink header footer ก็ทำเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะลงไปในส่วนของ advanced มากยิ่งขึ้นในส่วนของ header footer ด้วยนะคะ ส่วน insert picture กับ hyperlink เนี่ยเหมือนของ PowerPoint ทุกประการนะคะ object เหมือนกับของ PowerPoint ทุกประการคือเขาเนี่ยทำเหมือนให้เราใช้งานง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่ามันจะมีมันจะมีตรง picture นิดนึงว่าเออมันจะมีลักษณะว่าถ้าเราอยากให้ picture มันแนบเนียนไปกับข้อความ อยากให้ข้อความมันล้อมรอบ picture อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเซตรูปภาพหรือ set format อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู นะคะ อันนี้ก็คือ Word Option นะคะ